เตียงตรวจโรคระบบไฟฟ้า รุ่น SAM สองสองแปดศูนย์ศูนย์สอง โครงสร้างเหล็กพ่นสีฝุ่น อบด้วยความร้อนแบบ Powder Coating พื้นเตียงแบ่งเป็นสองตอน มีที่นอนทำด้วยฟองน้ำอัดแข็งหุ้มผ้าหนังเทียม มีชุดควบคุมการปรับระดับท่าทางแบบเท้าเหยียบ Foot Switch สามารถปรับระดับความสูงของพื้นเตียงด้านศีรษะได้ สามารถปรับระดับความสูงต่ำของพื้นเตียงได้ เพื่อให้ผู้ป่วยขึ้นลงจากเตียงได้สะดวก และเพื่อให้ง่ายในการตรวจรักษาพยาบาล มีแบตเตอรี่สำรองไฟในกรณีฉุกเฉิน ระบบล็อกล้อเตียงแบบ Central Lock สามารถล็อกและปลดล็อกล้อเตียงพร้อมกันได้ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์สอง สามห้าสี่ เก้าสามสองหนึ่ง ศูนย์สอง สามห้าสี่ เก้าสามสามเจ็ด Facebook TikTok YouTube SINGHA Healthcare ไลน์ Official at SINGHA Healthcare ดับเบิลยู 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 ดอท SINGHA Healthcare ดอท คอม